ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับวันนี้ผมมีผลิตภัณฑ์ดีๆจากชุมชน ซึ่งเกิดจากความร่วมไม้ร่วมมือของพี่น้องชาวบ้านแพงอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามมานำเสนอให้ท่านผู้ชม นั่นก็คือเสื่อกกบ้านแพงครับพูดถึงเรื่องเสื่อหรือศาสตร์ภาษาอีสานเนี่ยเป็นอุปกรณ์อย่างหนึ่งที่มีความจำเป็นสำหรับพี่น้องชาวอีสานเป็นอย่างยิ่งนะครับเพราะว่าเราใช้ในการที่จะปูรองนั่งใช้ในการต้อนรับแขกหรือมีงานบุญต่างๆก็จะมีเสื่อเนี่ยมาเป็นอุปกรณ์สำคัญแต่พี่น้องรู้ไหมครับว่าเสื่อกกที่บ้านแพงนั้นมีความโดดเด่นมีความเป็นเอกลักษณ์และที่สำคัญไม่สาไม่ได้ทำได้เฉพาะเสื่ออย่างเดียวจากต้นกกนะฮะของที่บ้านแพงซึ่งชาวบ้านแพงเขาทำขึ้นมาเนี่ยสามารถแปรรูปผลิตภัณฑ์นอกเหนือจากการเป็นเสื่อแล้วยังเป็นกระเป๋าถือที่กิ๊บเก๋นะฮะแล้วก็เป็นพวงกุญแจเป็นผลิตภัณฑ์อย่างอื่นเป็นที่ใส่กล่องทิชชู่ได้อีกมากมายและที่สำคัญก็คือเป็นความร่วมไม้ร่วมมือของพี่น้องชาวบ้านแพงซึ่งสร้างรายได้นะครับให้กับชุมชนมีการรวมกลุ่มนะครับทำเป็นสินค้าโอท็อปทำเป็นวิสาหกิจชุมชนนะครับนำ เรื่องของการจุนเจือครอบครัวทำให้ครอบครัวนั้นมีรายได้เพราะฉะนั้นการที่เรานะฮะถ้าท่านสนใจอยากจะได้ผลิตภัณฑ์ในเรื่องของเสื่อนะครับที่มีคุณภาพนะครับไม่ขึ้นราแล้วสามารถที่จะใช้ได้นานใช้ทนทานและที่สำคัญท่านซื้อเสื่อกกที่บ้านแพงแล้วยังเป็นการอุดหนุนผลิตภัณฑ์สร้างรายได้ให้กับชุมชนนะครับของบ้านแพงด้วยเพราะฉะนั้นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ดีๆนะครับจากมหาสารคามนั่นก็คือเสื่อกกบ้านแพงครับอยากให้ท่านแวะไปชมสามารถไปเยี่ยมชมผลิตภัณฑ์ได้นะครับที่บ้านแพงตำบลแพงอำเภอโกสุมพิสัยออกจากอำเภอโกสุมนะครับไปทางอำเภอท่าพระจังหวัดขอนแก่นนะครับห่างไปเพียงแค่แปดกิโลเมตรนะครับจะมีศูนย์โอท็อปใหญ่ๆอยู่ให้ท่านไปเลือกชมสินค้าได้นะครับวันนี้ก็ขออนุญาตไว้แต่เพียงเท่านี้ครับขอบคุณและสวัสดีครับ